สรุปทองคำประจำวันที่ ห้า เดือนสิงหาคมครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปดูทองคำกันเราต้องมาดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อนวันนี้มีอะไรสำคัญกันบ้างนะครับโดยภาพรวมแล้วตัวเลขในวันนี้ตัวสำคัญเลยเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอน โอ้ สองทุ่มสี่สิบห้านี้ก็มีข่าวเด่นอยู่นะครับแล้วก็สามทุ่มสามทุ่มนี่ก็จะเป็นข่าวแรงสุดเลยโดยเฉพาะภาคการบริการของอเมริกาที่กินสัดส่วนรายได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศอเมริกาเลยดังนั้นถ้าเป็นตัวเลขของอเมริกาเนี่ยภาคการผลิตหรือว่า services ตัวนี้มันจะแรงกว่าภาคการผลิต เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดภาษาไทยผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ services ตัวนี้แปลว่าการบริการครับภาคการบริการเนี่ยจะมีความแรงกว่าภาค manufacturing หรือว่าภาคการผลิตครับถ้าเป็นตัวเลขของอเมริกานะแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความแรงที่อาจจะแตกต่างกันนักทุนครับอย่างเช่นถ้าเป็นของจีนเนี่ยตัวเลขพวก manufacturing หรือว่าการผลิตเนี่ยมันจะมีความรุนแรงมากกว่านะครับดังนั้นถ้าดูจากตัวเลขคาดการณ์แล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกมาปรับตัวสูงขึ้นนะแสดงว่าอะไรครับคุณครับมันก็จะมีโอกาสเป็นลบกับราคาทองคำอันนี้คือการตีความ ตามที่สำนักข่าวรายงานมาส่วนถ้าถามผมว่าแล้วถ้าตัวเลขมันออกมาแบบมันเป็นลบกับทองจริงๆอะฮะคุณมันมันจะมีโอกาสทำให้ทองกลับไปเป็นหน้า sell เลยไหมคะ นี่เรามีหลักการดูแบบนี้ครับน่าจะเห็นโซนตัวนี้ไหม สามสามหกหนึ่งกับสามสามสี่หก ผมพูดดักไว้เลยนะตอนนี้คือแปดโมงเช้า ถ้าราคาทองคำเจอตัวเลขแล้วเป็นลบกับราคาทองคำจริงทำให้เขาปรับตัวย่อลงมา และไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวนี้หรือจะเป็นข่าวนอกตารางอะไรก็ตามแต่ครับวันนี้ถ้าทองคำไม่สามารถลงมาจนทะลุสามสามสี่หกได้ มันจะเป็นการลงและขึ้นต่อทันทีครับมีแค่สองอย่างที่จะเกิดขึ้นกับทองในวันนี้คือหนึ่ง ขึ้นไปเลยกับสองย่อลงมาถ้าโซนนี้ไม่ถึงยังไงคือการย่อและขึ้นต่อแน่นอนครับนักลงทุนผมให้น้ำหนักเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยและอีก ยี่สิบละครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การพลาด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นแบบนี้เพราะว่าการที่คุณจะพาทองคำลงได้อย่างชัดเจนคุณจะต้องทำลายโครงสร้างเทรนขา buy ให้ได้ก่อนซึ่งตัวข่าวตัวนี้มันมีความรุนแรงที่น้อยกว่าเรื่องของตัวภาษีอยู่แล้วไม่ใช่ภาษีน้อยกว่าเรื่องของตัวดอกเบี้ย ที่ตลาดกำลังเล่นกันอยู่นะครับทุกคนพอจะเข้าใจอยู่นะดังนั้นวันนี้ขา sell ถ้ามีโอกาสต้องรีบกันหน่อยละ ต่อมามาดูทางเรื่องของตัวเทคนิคกันบ้าง ปัจจัยทางด้านของเทคนิคนะครับในวันนี้สรุปสั้นๆง่ายๆเลยสนับสนุนการรอย่อ buy เหมือนเดิมครับโดยจุดในการ buy เบื้องต้นจะอยู่ที่สามสามเจ็ดห้าอันนี้คือจุดในการ buy แบบใกล้ที่สุดของคนใจร้อนถ้าจุดสวยเลยชนิดที่ว่าเดี๋ยวมีนักทุนทั่วโลกเนี่ยรอเข้า buy เป็นเพื่อนนักทุนแน่นอนคือโซนตรงนี้ครับแต่เงื่อนไขการเข้า buy ที่บริเวณสามสามหกหนึ่งกับสี่หกนี่เรามีเงื่อนไขก็คือราคาทองคำต้องค่อยๆย่อลงมาอย่างช้าๆนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงนะก่อนจะมาถึงบริเวณตรงนี้ได้ไม่เอาแบบว่าแท่งเดียวทุบเปรี้ยงลงมานี่เลย สองถึงสามพัน จุดอันนั้นเขาเรียกว่าแท่งข่าวแล้วเราจะมา buy กันไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะรู้ว่าข่าวนั้นคือข่าวอะไรครับทุกท่าน สรุปง่ายๆแค่นี้เลย แล้วอย่างที่ติด buy อยู่ด้านบนเนี่ยคุณครับ เราจะมีโอกาสในการเคลียร์ได้ไหม ตอนนี้เราบอกว่าเป้าคาดหวังของราคาทองคำหน้า buy นะครับ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นสู่โซน สามพันสี่ร้อย แล้วนะ โดยเป้าเบื้องต้นจะอยู่ที่ สามสามเก้าสอง สามสี่ศูนย์หก แล้วก็ สามสี่สองหนึ่ง ครับ สาม ตัวเลขด้านบนตัวนี้ ดังนั้นถ้านักลงทุนบอกกับผมว่าพี่ติด buy นานมากแล้วค่ะ ติดอยู่ที่บริเวณด้านบนเลย มีโอกาสในการเคลียร์ไหมคะคำตอบก็คือว่ามีครับ มีโอกาสในการเคลียร์ได้แล้วนะครับ เรามีเงื่อนไขหลักในการดูเผื่อนักทุนถามต่อว่า แล้วมันจะขึ้นจริงเหรอคะคุณเนี่ยบริเวณด้านบนเนี่ยค่ะ ทุกท่านจดจำตัวเลขตัวนี้เอาไว้ สามสามเจ็ดห้า นี่คือจุดวัดกำลังกราฟครับ จุดวัดกำลังกราฟที่จะบอกกับเราว่า หลังจากที่ผมจบไลฟ์สดนี้ไปแล้ว ถ้าราคาทองคำยังยืนเหนือ สามสามเจ็ดห้า ได้ ยังไงเขาจะขึ้นไปทำ high แน่นอนครับนักลงทุน เพราะว่านี่คือจุดวัดกำลังกราฟ การที่ยืนเหนือมันเป็นการสะท้อนบอกกับเราว่าขา sell จะยังไม่เข้าตลาดนะจ๊ะ เมื่อขา sell ยังไม่เข้าตลาด ผมพร้อมที่จะขึ้นต่อได้ทุกเมื่อ ดังนั้นขา buy ขอสรุปให้สั้นๆแบบนี้เลย ถ้าขา buy เข้าใจตรงกัน ผมรบกวนขา buy พิมพ์เลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวนะครับ สวัสดีพี่กิตครับ แล้วก็สวัสดีพี่นรมนเทโอดอร์ด้วยนะครับ Good morning ค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งขา sell กันบ้าง โหคุณแย่แล้ว เมื่อวานทองย่อลงมาผมก็ไม่ได้ปิดเหมือนกันทำยังไงดีครับเนี่ย มีสองทางเลือก พูดสั้นๆง่ายๆ ถ้านักลงทุนอยากจะพิจารณาในการ sell จริงๆนะครับ รอ sell ที่โซนน้ำเงินด้านบน รวมถึงคนติด sell รอออกไม้แก้ที่โซนน้ำเงินด้านบน ถ้านักลงทุนไม่ยอม cut loss จริงๆ ถามว่าเออการที่ผมติด sell นี่มันเลวร้ายมากเลยไหมคุณครับ ถ้าเป็นในเรื่องของข่าวสารตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยฝั่งขา sell ให้ราคาลงแรงๆเลยครับ ยกเว้นตัวเลขตอนสามทุ่มที่จะมีโอกาสเข้ามาช่วยนักลงทุนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับ ผมได้ลองไปดูใน Trading View มาแล้วก็พบเจอว่านักลงทุนหลายคนใน Trading View เนี่ยเขาให้แผนการเทรด มีหลายคนมากเลยในวันนี้ที่มองว่าทองกำลังจะปรับตัวย่อลงมาครับ สวนทางกับผมเลย อุ้ย อย่างนั้นเลยเหรอคุณครับ ใช่ครับ เรามาดูแผนของนักวิเคราะห์ Trading View ช่วยพี่ๆฝั่งขา sell กันหน่อยดีกว่า ฝั่งขา sell หรือว่า bearish เนี่ยนะครับ เป็นมุมมองส่วนใหญ่ในภาพที่ผมส่งให้กับ เอ ไอ ได้มีการวิเคราะห์ นักวิเคราะห์กลุ่มนี้เนี่ยมองว่าราคาได้วิ่งขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญแล้วก็คือโซน สามสามเจ็ดแปด ถึง สามสามแปดห้า คือณบริเวณแถวนี้เลยครับ ซึ่งเป็นแนวต้านเดิมแล้วก็เป็นจุดที่หลายคนรอเปิดสถานะขายหรือว่าฝั่ง sell โดยคาดหวังว่าจะมีการ pull back หรือว่าการย่อตัวกลับลงไปด้านล่างครับ หรือว่ากลับตัวลงจากบริเวณนี้มีเป้าหมายในการลงไปตั้งแต่ สามพัน สามร้อยสามสิบสาม จนถึง สามพัน ถ้วนเลยในภาพใหญ่โอ้โหอันนี้เกินไปละ <laughs> นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพของ Trading View ที่เขามองมานะครับนักลงทุนก็ไม่ต้องตกใจนะแต่ว่าถ้า สามพันสามร้อยสามสิบสาม ตรงนี้เนี่ยผมมองมันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าคนเขา sell จริงๆประกอบกับตัวเลขสามทุ่มในคืนนี้นะครับมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ส่วนมุมมองฝั่งขาขึ้นนะครับนักวิเคราะห์กลุ่มนี้แบ่งออกเป็นสองพวกก็คือการที่เขาเข้า buy แบบระยะสั้นๆโดยมองว่าราคาเนี่ยนะฮะจะยังคงไต่ระดับขึ้นต่อไปได้และกลุ่มที่รอสัญญาณโดยจะเข้าซื้อเมื่อราคาทะลุแล้วก็ยืนเหนือแนวต้านสามสามแปดห้าได้อย่างแข็งแกร่งแล้วค่อยมีการไล่ราคาเป็นไปตามกลยุทธ์แบบ breakout strategy เพื่อตามเทรนขาขึ้นต่อไป ดังนั้นเรามาดูแผนการเทรดกันเลยครับ แผนการเทรดนะฮะแผน A สำหรับคนที่เทรดแบบว่าสั้นมากๆเลยนะครับนักลงทุนครับ กลยุทธ์เทรดในกรอบแนวรับแล้วก็แนวต้านย่อยถ้าเป็นฝั่ง sell เนี่ยรอ sell ที่ราคาใกล้กับโซน สามสามแปดสองถึงแปดห้า ซึ่งก็ใกล้มากๆอุ้ยถึงเลยนี่นักลงทุนเมื่อกี้นี้ ถึงแปดสองเลยแล้วก็มีเริ่มมีการย่อตัวนะเนี่ย ส่วน ที พี จะอยู่ที่สามสามเจ็ดห้าโอ้โหมันก็ใกล้มากเลยนะเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าจุดเองครับ แล้วก็ถ้าลึกกว่านั้นจะอยู่ที่ประมาณสามสามเจ็ดศูนย์ครับแสดงว่าอยู่แถวๆนี้เองส่วน เอส แอล เนี่ยตั้งเหนือแนวต้าน สามพันสามร้อยแปดสิบแปด เล็กน้อยอันนี้แผนแบบแคบมากยังไงบริหาร lot size ดีๆนะครับส่วนฝั่ง buy รอ buy ที่สามสามเจ็ดศูนย์ครับถึงสามสามหกห้าได้นะแถวๆนี้ ที พี สามสามเจ็ดเจ็ดถึงสามสามแปดสองก็คือสลับฝั่งกันเทรดเลยนะทุนครับเป็น scalping สามารถใช้ได้นะแผนนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลยทั้งสองฝั่ง ส่วนถ้าเป็นแผน B กันบ้าง ฝั่งซื้อนะครับฝั่ง buy เนี่ยนะครับรอราคาทะลุก่อน ยืนสามสามแปดห้าค่อยไล่ราคาแสดงว่าถ้าเป็นแผนนี้เนี่ยการเทรดหน้า buy นั้นอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ส่วนฝั่ง sell รอราคาเนี่ยขึ้นไปที่สามสามแปดห้าแล้วเกิดนะครับปรากฏสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนเช่น pin bar bearish engulfing แบบนี้ที่บริเวณราคาเดียวกันเลยโอ้โหแสดงว่าจุดสามสามแปดห้าหรือว่ายอดเดิมตรงนี้นะครับนักทุนมันสำคัญมากเลยนะเนี่ยชนิดที่ว่าถ้าราคาสามารถยืนเหนือสามสามแปดห้าได้หลายชั่วโมงใน time frame เอช วัน คนน่าจะเริ่มทยอย buy กันต่อแล้วแต่ถ้าเกิดดูแล้วเดี๋ยวมันเกิดมีสัญญาณกลับตัวแบบนี้จริงๆนะเดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้ให้ ถ้ามันมีแบบนี้จริงๆนะฮะคนก็จะ sell กลับเลยจากตรงนี้ โอ้น่าสนใจครับวันนี้ บางคนแบบว่าเห็นแผนแบบนี้นะมันสับสนนะคุณนะพอราคาถึงสามสามแปดห้าผมก็ไม่รู้ว่าจะต้อง buy หรือ sell เอามุมมองของผมเข้าไปเสริมได้นะ อย่างที่ผมบอกกับนักลงทุนครับมุมมองของผมนั้นมันง่ายแสนง่ายเลย ถ้าราคายืนเหนือสามสามเจ็ดห้าได้เรามอง buy แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจจน overtrade นะทุกคนนะ เราหมายความว่ากราฟเนี่ยมันแค่ยืนเหนือจุดวัดกำลังกราฟได้ เราก็ลุ้นในการขึ้นต่อได้ครับนักทุนประมาณนี้เลย ส่วนแผนการเทรดนะครับแผน C แผนสุดท้ายแล้วเป็นการ swing trade แบบกรอบใหญ่เลยนะครับนักทุน มาดูกันสิครับกรอบใหญ่เป็นยังไงฝั่ง buy รอย่อซื้อที่แนวรับสำคัญก็คือรอ buy ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ด้านล่างนี่เลยจนถึง สามพันสามร้อย ถ้วน ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรมาสนับสนุนนะแผน buy ตรงนี้ไม่น่าจะได้ใช้ ส่วนฝั่งของขา sell กันบ้างนะครับ กลยุทธ์เนี่ยสอดคล้องกับนักวิเคราะห์ที่มองว่าทองจะมีการปรับฐานใหญ่ ลงมาทดสอบระดับ สามพัน เลย ตัวนี้ขออนุญาตแย้งนะฮะ ไม่คิดว่าจะสามารถลงถึงได้ ส่วนโซนนะครับที่นักทุนจะสามารถเข้า sell สามพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสี่ร้อย แสดงว่าเป็นกรอบที่ใกล้เคียงกับของผมพอดีครับ เป้าหมายเนี่ยรอลงลึกได้เกือบหมื่นจุดเลยนะ เป้าหมายใหญ่ๆก็คือ สามพันสามร้อย ถ้วนเลยครับนักทุน ส่วนจุดตัดขาดทุนขยับขึ้นไปอีกประมาณ สี่พัน จุดจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับ นี่เป็นแผนการเทรดทั้ง สาม แผนที่ผมอยากจะมอบให้กับพี่ๆนักลงทุนนะฮะ ทีนี้มาดูคำถามกันสักนิดนึงครับ พี่ลาบูบูบอกว่าติด sell สามพันสามร้อยสามสิบ แถวๆตรงนี้เลย cut ตรงไหนจริงๆถ้าไม่ได้ติดลบมากมายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าขา sell ควรจะพิจารณาในการ เอส แอล ออกได้แล้ว เพราะการที่ราคายังยืนเหนือ สามสามเจ็ดห้า มันจะพาทองขึ้นทำ high ใหม่ เป้าในการขึ้นวันนี้จะอยู่ที่ สาม ตัวเลขด้านบน แต่คำถามต่อมาก็คือ ถ้าผมยอม cut loss ได้ผมคงจะ cut ไปนานแล้วล่ะคุณ ถ้าสมมติเรายอม cut loss ไม่ได้จริงๆนะครับ เราจะต้องรอออกไม้แก้ที่บริเวณโซนน้ำเงินด้านบนครับ หลังจากนั้นรอให้กราฟเกิดการย่อตัวลงมานำกำไรไปแบ่ง cut ประมาณนี้เลยครับพี่ลาบูบูครับผม พี่จุมพลถามว่าครูเปาครับในการดู volume นะครับ ถ้าไม่ใช่ volume profile ใน Trading View นะฮะ มันมี Indie Volume ตัวไหนที่ใช้แทนได้บ้างครับ โอ้โห พี่จุมพลครับ ตัวนี้ผมเองเนี่ยไม่เคยใช้ indicator แบบพิเศษใน Trading View เลยนะ แม้ว่าผมจะซื้อตัวโปรไว้แต่มันก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่ละ เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่า เผื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนักทุนด้วย เอ่อ ถ้าเป็น indicator ใช่ไหมครับเราลองพิมพ์ดูนะ V O L เดี๋ยวนะ L U M E อ่ะโอ้โห แล้ว volume เยอะมากเลยครับเนี่ย อืม ถ้าถามผมนะ ผมเองเนี่ยไม่ใช่สายเทคนิคอลแต่เวลาถ้าผมจะเลือกใช้ ผมจะเอาคนที่มีคนเลือกใช้เยอะที่สุดเนี่ยแหละครับ อย่างเนี้ยฮะสองหมื่นสองพันคนเลย อ่ะ ขอลองกดใช้ดูหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง แล้วนี่นะครับ หมื่นเก้า volume base support and resistance zones นะครับ อ่ะ กดไป volume profile free ultra S L I มันคืออะไรกันแน่ ขอดูหน่อย มา โอ้โห <laughs> นะครับ งงไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ มันมันมันเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดบางตัวก่อนนะ ไล่ทีละตัวนะครับ เอ่อเอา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 ตัวตัวแรกก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ อันนี้เป็น วี แอล เอฟ แล้วดูยังไงล่ะ เอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ แหม่ เราก็ดูไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ เอาไว้ทำอะไร เอ่อ ตัวนี้น่าจะเอาไว้ดู volume นะ ผมดูไม่เป็นนะครับ ตัวนี้นะ ต้องต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเลย เพราะฉะนั้นลบทิ้งไปก่อน อ่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้กันดีกว่า นี่เป็น volume ที่จะบอกกับเราว่าอะไร ต้องไปดูในการตั้งค่าก่อนนะครับ อย่างอันนี้เอาเป็นทองคำแล้วกัน ไหนดูซิ โอเค โอ้ แถวๆตรงนี้มี volume นะ เป็น resistance ผมผมพอจะจับใจความได้อยู่ครับ คือเขากำลังจะบอกกับเราว่า ตรงนี้มันจะมี volume จากฝั่ง sell นะ แต่ก็ดูแล้วมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยนักลงทุนครับ กรอบราคามันใกล้ๆแคบๆ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น volume จากทางฝั่งของขา buy ซึ่งน่าจะสะท้อนให้เห็นถึง support หรือว่าแนวรับที่มีความสำคัญเพราะว่ากรอบมันค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวดูจากการตั้งค่าครับว่าใช่ไหม Input นะครับบอกมาว่าอะไรบ้างขอดูนิดหนึ่ง ว่าใช่ครับ ใช่ น่าจะเป็นเหมือนที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยแหละฮะ คือขนาดของตัว volume ตรงนี้เนี่ยน่าจะบอกนะครับความแข็งแกร่งของโซนได้ครับนักลงทุน อ่ะ แล้วอย่างนี้ล่ะคุณครับ สีส้มๆ สีน้ำส้มนี่น่าจะเป็นกลางๆมากกว่า มีสีอื่นอีกไหม โอ้โห แล้วมีสีน้ำเงินด้วย อ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนักลงทุน ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยตัวดี ตัวดีน่าจะเป็นตัวของ time frame day one แล้วก็ตัว สี่ เอช ตัวนี้จะเป็นของ time frame สี่ ชั่วโมง อ๋อ เขาจะแบ่งเป็นของ time frame ให้เลยนะ อุ๊ย ผมว่าตัวนี้ volume ไอ้ตัว indicator นี้มันดีนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย Volume Based Support and Resistance Zone เวอร์ชันที่สอง เดี๋ยวพี่พี่จุมพลครับ ลองเอาตัวนี้ไปใช้นะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้นี้เราเลือกตัวไหน แต่อันนี้อย่าลืมนะครับทุนมันจะใช้ได้เฉพาะคนที่คนที่อะไรนะนักทุนครับ คนที่ใช้บัญชีโปรกับทาง TradingView เขานะครับ อ๋อเขาจะมีคำอธิบายอยู่นะ อ๋อ นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงคำอธิบายอยู่นะ อืม เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว นี่เลยครับ ทุกท่านมีคำอธิบายแบบนี้ ว่าเป็นการสร้าง Support and Resistance ก็ลองเข้ามาดูได้ชื่อตามนี้เลยนะครับพี่จุมพลนะ พี่ธนกิจบอกว่า Fixed Range Volume Profile เหรอครับอ่าถ้าเป็นตัวนี้คือ Volume Based Support Resistance Zone ครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้นะ โอเค เรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่านักลงทุนครับ ตัวที่จะช่วยอะไรเราได้ไหมเห็นคนใช้เยอะสุดเลย สองหมื่น กว่าคนเลย Volume Profile Free Ultra เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่หนึ่งนะเนี่ย ตัวที่หนึ่งคือ Pro Indicator อ๋อ ด้านล่าง ด้านล่างอันนี้คือคนใช้แบบ สองหมื่น กว่าคนเลยครับ แต่ดูรายละเอียดหน่อยเป็นยังไงบ้าง เอ่อ โอ้โห แล้วไปสับทางด้านเทคนิคเลย ตั้งทุนครับ อันนี้พูดแบบไม่ถ่อมตนนะ ผมไม่เข้าใจหรอกครับ เขาหมายถึงอะไร <laughs> นักลงทุนต้องเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตัวนี้ โอ้แต่ก็ไม่เห็นจะยากเลยนะครับ เราก็แค่ Copy ไป แล้วก็ไปถาม เอ ไอ ก็ได้นี่ จะไปยากอะไรล่ะ ได้เรียนรู้พร้อมๆกันเลยตัวนี้ ชึบ เอาถามใครดีล่ะ ถาม ChatGPT ดีกว่า น่าจะตอบได้ไวสุดครับตัวนี้ อ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมถามให้เลย อิน ดี้ตัวนี้ใช้ ไว้ทำอะไรครับ อ่ะ มาลองดูพร้อมๆกันนะครับ ไหนดูซิ Indicator ตัวนี้ก็คือ วี เอฟ ไอ Volume Flow Indicator ซึ่งถูกพัฒนาโดย Marcos Casanos Casanos เหรอครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับ มีพื้นฐานแนวคิดมาจาก โอ บี วี หรือว่า On Balance Volume ครับ แต่ว่าถูกปรับปรุงให้แม่นยำขึ้นสำหรับการวิเคราะห์เงิน ไหลเข้าไหลออก Order Flow นะฮะ โดยเฉพาะในตลาดที่มีการเคลื่อนไหวมากหรือว่าน้อยผิดปกติค่ะ วัตถุประสงค์ของ Indicator ตัวนี้ใช้สำหรับวิเคราะห์แรงซื้อขายจริงหรือไม่ โดยอ้างจาก Volume Price Movement Volatility Threshold นะครับ คุณสมบัติเด่นของตัว Indicator ตัวนี้นะฮะที่มีมากกว่าตัว โอ บี วี เนี่ย ค่า มีความหมายทางสถิติ อ่ะ เราย้อนกลับมาดูคำนักทุนครับ เขาบอกว่าอะไร เมื่อสักครู่นี้อ่ะอยู่ไหนนะ อ่ะนี่ครับ ต้องย้อนกลับไป ความหมายจากตัวเลขตัวนี้เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าค่าเนี่ยมันมีค่ามากกว่าศูนย์ แปลว่ากระแสเงินจะไหลเข้าตลาดภาวะตลาดจะเป็นขาขึ้น โอ้จริงด้วยจริงด้วยนักทุนครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่าน้อยกว่าศูนย์ กระแสเงินไหลออกจะแปลว่าภาวะตลาดขาลงหรือว่าขาเซลล์อ๋อ ก็เป็นไปตามกราฟทองคำตัวนี้เลยนะครับเนี่ยคล้ายๆกันนะนักทุนนะ ใช้ median price แทน close price ทำให้ราคาสะท้อนถึงราคาเฉลี่ยมากกว่าแค่ราคาปิด แถวนี้เหรอ มีการกรองความผันผวนหรือว่า volatility filter ลดสัญญาณหลอกในช่วง sideway หรือว่า volume แปลก สัญญาที่นิยมใช้จาก วี เอฟ ไอ ก็คือถ้าสมมติว่าค่าตัวนี้มันมากกว่าศูนย์ ตลาดอยู่ในฝั่งขาขึ้นให้มอง buy เลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าตัว volume นี้มันยังอยู่เหนือกว่าศูนย์นะครับให้รอย่อแล้วเทรด buy อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิดว่าตัวของ indicator ตัวนี้นะครับมันยังอยู่ต่ำกว่าตัวเส้นตัวนี้ ให้ทำการมองเป็นฝั่งขา sell ได้เลยครับ และก็ถ้าเกิดว่า วี เอฟ ไอ cross เส้นศูนย์ขึ้นอ่ะอย่างตัวนี้ จุดเข้า buy trigger จะใช้เป็นจุดเข้า อ๋อ เมื่อวานนี้แน่เลยนะที่มีการย่อลงมาแล้วก็ค่อย buy บริเวณแถวนี้ ส่วน divergence กับราคา ให้สะท้อนถึงแรงซื้อขายที่ซ่อนอยู่ใช้ในการยืนยันการกลับตัว ในภาพที่ครูเปาส่งมาเส้นเขียวค่า วี เอฟ ไอ จริง เส้นสีส้ม อี เอ็ม เอ แท่งสีเทา histogram นะครับ แล้วก็มีการลากเส้นสีชมพู divergence อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างตัวนี้หน่อย จากในภาพนี้อธิบายว่าอย่างไรได้ครับ เรื่องเรือดำน้ำอเมริกาที่เปล่าครับที่ทำให้ทองไม่ลงตัวนั้นไม่มีผลอะไรครับพี่พัชรีครับผมเราได้อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ตลาดเล่นกันในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนครับ พี่พัชรีอาจจะสงสัยเฮ้ยคุณมันจะใช่ยังมาฟันธงแบบนี้ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเรือดำน้ำเรือดำน้ำส่งผลให้ทองขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถ้าตลาดกังวลใจจริงๆตลาดหุ้นจะไม่ขึ้นนะครับแต่เมื่อวานนี้เห็นไหมครับตลาดหุ้นโอ้โหพุ่งทะยานอย่างแรงปิดตัวสูงมากดังนั้นตลาดไม่ได้เล่นกันในเรื่องของ เขาเรียกว่าความเสี่ยงนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อครับนักลงทุน จากภาพที่ผมส่งให้นะถ้าเป็น indicator ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่สังเกตได้คืออะไร เอ่อสรุปอะไรสรุปคืออะไรช่วงก่อนหน้านะครับอ่าเป็นขา sell ก็จริงแต่ว่าการฟื้นตัวนี้เริ่มกลับมานะครับจุดตัดศูนย์ก็คือศูนย์ขึ้นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้หน้า buy ของทองเนี่ยกลับมาแล้วแล้วก็ภาพรวมก็คือยังไม่มี divergence ชัดเจนในภาพนี้ต้องรออรอดูพฤติกรรมราคาประกอบกันด้วยนะครับตัวนี้ก็ ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะเนี่ยนักลงทุนนะ ลองนำไปใช้ได้นะครับสำหรับใครก็ตามที่ ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ใช้บัญชีแบบโปรกับทาง TradingView อยู่นะครับลองดูครับน่าจะเป็นประโยชน์